โอเคครับครับเลยครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครับไม่ channel กันนะครับผมนะหายกันไปนานเลยนะครับพักฟื้นคอสลดตกตายเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเนื่องจากมันมีตัวใหม่เข้ามา มันจะเป็นตัวใหม่หรือเปล่าวะเนี่ยคือมันเป็นตัวแบบเอาใหม่ก็ได้ใช้คำว่าใหม่ก็ได้แค่มันสืบทอดเจตนารมณ์สืบทอดปฏิทานมาจากเพน่านะครับซึ่งขอไว้อะไรให้กับตัวเพน่านะครับที่อยู่ตั้งแต่ RoV เปิดเซิร์ฟมานะครับก็ขอไว้อะไรนะที่ดีเลยนะครับแต่เราจะไม่ได้ไว้อาลาเพน่านะครับไว้อาลาอะไรไว้อะไรซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำรูนพลังแฝงแล้วก็เซตไอเทมของตัวเฮเลนกันนะครับผมนะเฮเลนเป็นฮีโร่สาย support นะครับ sup เลยแหละ คือเป็นฮีโร่สาย sup เลยแหละ sup ยังไงนะครับถ้าตัวเพน่านะครับจะเป็นสาย heal ใช่ไหมเป็นสาย heal แต่เล่นเป็นแนวแทงคือต้องออกของแทงถึงตัวเขาจะ heal แรงนะครับแต่ตัวเฮเลนจะเป็นตัวที่แตกต่างจากตัวเพน่าพอสมควรนะครับอันนี้ถ้าข้อมูลผิดถูกไงขออภัยนะครับเนื่องจากผมไปลองมาแค่ประมาณ 2-3 ตาบวกกับลองไปค้นหาในตามกลุ่มต่างๆ มากมายนะครับแล้วก็ลองรวมกับผสมกับในการเล่น RoV หรือว่าเจอมากับด้วยตัวเองนะครับว่าเฮเลนมันมีประโยชน์อะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับก็โดยส่วนตัวนะครับถ้าคุณผู้ชมลองอ่านในส่วนของ skill ดูนะครับก็คือเมื่อเฮเลนได้รับความเสียหายนะครับเธอจะวิ่งเร็วขึ้นอีก 70% แล้วก็ค่อยๆลดลงค่อยลดลงค่อยลดลงเรื่อยๆเป็นเวลา2วินาทีนอกจากนี้เธอจะฟื้นฟู HP 60 นะครับบวก 15% AP คือ Ability Power ก็คือ Damage เวทซึ่งมันต่างจากตัวเพน่าครับตัวเพน่าเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Max SP ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ Max HP นั่นแหละจะสังเกตได้เลยครับว่าทุก skill ของตัวเฮเลนเนี่ยจะมีแต่ ability power ability power ability power นะก็ง่ายๆครับถ้าตัวนี้อยากฮิวแรงอยาก damage พอมีพอสมควรอยากรับดูดซับความเสียหายจากชาวบ้านชาวช่องมากมายนะครับก็ให้ออกของเวทนะครับแต่จะเป็นของเวทกึ่งแทงนะครับซึ่งมันจะออกแบบไหนมันจะใส่ rune อะไรพลังแฝงอะไรเราไปดูกันดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับผมซึ่งคุณผู้ชมตอนนี้งงมากนะครับว่าระบบจัด rune ระบบจัดเซตมันแปลกมากเลยนะครับคือแบบผมก็เป็นคนอีกคนนะครับที่มันพูดว่าแปลกมากนะครับเพราะฉะนั้นไปที่คำว่าจัดเตรียมครับแล้วก็จัดเซตครับผมทีนี้พอมันจัดเซตได้แล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยซึ่งเซตไอเทม rune พลังแฝงคุณผู้ชมสามารถเลือกได้ตามอัธยาศัยถามว่ามันโอเคไหมที่มันรวบมาใน interface เดียวมาเป็นหน้าเดียวมันก็โอเคแต่ต้องใช้เวลาปรับตัวพอสมควรแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างคือมันน่ารำคาญอ่ะเขาจะคือมันน่ารำคาญช่วงแรกๆอ่ะเดี๋ยวปรับไปปรับมามันก็ดีขึ้นนะครับผมนะมาเริ่มที่ rune กันก่อนนะครับ rune ถ้าสังเกตได้ว่า rune นะครับ rune ผมเนี่ยจะใช้เป็น rune Desolate 10นะครับจะใช้เป็น rune ของ Desolate 10นะครับซึ่ง Desolate ก็จะได้ส่วนของพลังเวทเจาะเกราะเวทนะครับซึ่งแล้วแต่คุณผู้ชมชอบแบบไหนนะครับแต่ ผมจะไม่แนะนำให้ใช้ rune นี้นะครับผมจะขออนุญาตเปลี่ยน rune คุณผู้ชมนะครับจัดใหม่หมดเลยนะครับผมนะผมจะใส่ในส่วนของเศษ10เม็ดนะครับเศษ10เม็ดได้เศษ10เม็ดแล้วทีนี้ก็จะมีพลังเวทและฮิวที่มันแรงขึ้นนะครับตามด้วยในส่วนของเนื่องจากตัวเขาเป็นแนวแทงเพราะฉะนั้นผมจะใส่ในส่วนของ Protect 10 นะครับ Protect ผมใส่ไปเลย10นะครับทำให้เขามีเด้งเลือดทำให้เขามีเลือดพอที่จะสามารถยืนแทงให้เพื่อนคอย support ให้เพื่อนได้นะครับผมก็จะใส่ในส่วนของ Protect ไป10เม็ดตามด้วย rune สุดท้าย rune สุดท้ายเนี่ยผมพยายามเสาะหา rune ที่มันพอที่จะใช้ในส่วนของตัวมันได้นะครับแต่ก็ไม่มี rune อันไหนที่มันจะเหมาะสมไปมากกว่า rune อันนี้นะครับนั่นก็คือในส่วนของ Prowate นะครับ Prowate อีกประมาณ10 เม็ดนะครับเอาแบบนี้ดีกว่าถ้าใครอยากได้ในส่วนของ ผมจะโฟกัส2 rune นี้นะครับถ้าใครอยากได้เลือดกับลด cooldown ให้เอา Prowate แต่ถ้าใครอยากได้พลังเวทและลด cooldown ให้ออกเป็น Sacred นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลือกนะครับว่าอยากเอาแบบไหนแต่ผมขออนุญาตเซต rune ที่คุณผู้ชมมีก่อนแล้วกันในส่วนของ Prowate นะครับผมขออนุญาตใส่เป็นในส่วนของ Prowate 10 ก่อนนะครับผมเพื่อเป็นการไม่งงมากมายนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ฮิวแรงขึ้นผมย้ำนะครับว่าอยากฮิวแรงขึ้นให้ใช้ในส่วนของ Sacred Incantation นะครับมันจะดีกว่าในส่วนของฮิวแรงแต่ถ้าอยากได้แทงก็ใส่ในส่วน Prowate นะครับอันนี้ get เนาะอันนี้พอที่จะ get หรือเปล่าครับอันนี้ผมพยายามแนะนำแบบละเอียดพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะขอมาสรุป rune กันอีกทีนะครับ rune แดงจะเป็นเศษ10ม่วงจะเป็น Protect 10เขียวถ้าใครอยากได้เลือดก็ให้เอา Prowate ถ้าใครอยากได้ฮิวแรงๆหรือว่าอยากได้พลังเวทพอสมควรให้ใส่ Sacred อีก10เม็ดนะครับอย่างละ10อย่างละ10แล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะไปสรรหา rune กันเอาเองนะครับแต่ผมขออนุญาตแนะนำ rune ประมาณนี้ก่อนนะครับในส่วนของพลังแฝงนะครับพลังแฝงเนื่องจากเฮเลนเป็นตัวที่กด ulti เพื่อรับสหบาทานะครับเพราะฉะนั้นพลังแฝงก็ใช้เป็นเซตนี้ไปเลยก็ได้ครับไม่มีอะไรแปลกมากมายครับเพราะว่าตอนนี้คือสมรภูมิยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงพลังแฝงอะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับผมก็ลองใช้พลังแฝงแบบนี้ดูหรือว่าถ้าใครอยากเล่นเป็นแนวแทงก็อาจจะเล่นอันนี้ก็ได้ครับอันนี้ผมก็แนะนำนะครับว่ามันน่าจะโอเคนะครับเพราะนั้นแล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะเลือกใช้เนาะทีนี้เรามาดูในส่วนของเดี๋ยวไอ้นี่ขอใช้ flicker แล้วกันเนาะน่าจะดีกว่านะครับ flicker โอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของเซต item นะครับเซต item ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า ของ roam เนี่ยผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ เพิ่มเกราะให้เพื่อนใช้เกราะอยาก วง map ใช้ตาอยากได้ damage ใช้ Eradicate อยากได้ล้างก็ออกรูปดาวอยากได้ถึกตัวเองก็ออกรูปที่มันเป็นถึกๆนะครับแต่โดยส่วนตัวผมจะขออนุญาตเซตเป็นล้างไว้ก่อนนะแล้วก็ตามด้วยลด cooldown ครับลด cooldown เนี่ยจะทำให้ตัวเรามี skill ที่มันเร็วขึ้นนะครับต่อไป ชิ้นต่อไปนะครับเราจะเอาพลังเวทและก็เกราะนะครับเพื่อจะทำให้ตัวอีกฝ่ายนะครับค่อนข้างจะใช้คำว่าค่อนข้างจะได้รับความเสียหายพอประมาณนะครับเพราะนั้นผมจะขออนุญาตเซตของเวทที่กึ่งแทงละกันนะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียดายนะครับผมเนี่ยเซตเป็นในส่วนของ 40 Defense นะครับ 40 Defense เนี่ยจะค่อนข้างจะดีพอสมควรนะครับแต่อันนี้ <coughs> ก็ไม่ผิดนะครับ Witcher อะไรเนี่ยอันเนี้ยจะได้ในส่วนของพลังเวทลด cooldown แล้วก็ฟื้นฟู mana นะครับเผื่อใครใช้ mana บ่อยๆนะก็ถ้าใครได้เป็นสายฟื้นฟูก็จะแบบนี้ก็จะโอเคเนาะผมใช้คำว่าก็จะโอเคนะครับตามด้วยสิ่งนี้เนาะแล้วก็ตามด้วยพลังเวทบวกพลังเลือดนะครับก็เซตเป็นไอเทมประมาณนี้ละกันเพราะว่าตอนนี้คือเซตไอเทมมันยังไม่ตายตัวนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีอะไรตายตัวเดี๋ยวผมขออนุญาตมาแนะนำรูนพลังแฝงใหม่นะครับแต่ขออนุญาตเซตเป็นไอเทมประมาณนี้ก่อนนะครับในส่วนของเฮเลนนะครับเมื่อเราสรุปทุกอย่างได้แล้วเราจะได้เซตไอเทมแบบนี้นะครับและทุกอย่างจะเป็นแบบนี้นะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการแนะนำรูนพลังแฝงก็เซตไอเทมของตัวเฮเลนนะครับโอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะถ้าเป็นจอคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปหน้าผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรว่าผมจะมาทำอะไรต่อฝากไลค์กดแชร์ติดตามก็สำหรับเมียคุณก็ต้องบายไปเจอกันครับผม